สาธุ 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 Bhū saranto bhonto ye devā sammākāravātā ดูราเทพยดาเจ้าทั้งหลาย อันจะยังอยู่ในทิศทั้งสี่และทิศาทั้งแปด มเหสัก อันฮักษาขบเขตประเทศบ้านเมืองที่นี่เป็นเค้า เทพยดาเจ้าทั้งหลาย
Gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Ye devā sammākāravātā ดูราเทพยดาเจ้าทั้งหลาย อันจะยังอยู่ในทิศทั้งสี่และทิศาทั้งแปด มเหสัก อันฮักษาขบเขตประเทศบ้านเมืองที่นี่เป็นเค้า เทพยดาเจ้าทั้งหลาย ฝูงผู้มีรักษานาวังสาพังวังโบกขรณี ป่าห้วยห้าวเขาและย่อมหญ้าป่าไม้และภูผา เทพยดาเจ้าทั้งหลาย ฝูงผู้มีรักษาบ่อน้ำบ่อเกลือบ่อเหล็กบ่อเงิน บ่อทองและบ่อคำ และนางธรณีนางน้อยเมขลา เทพยดาเจ้าทั้งหลาย ฝูงผู้มีรักษา Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane สาธุ อมสิทธิ์ อมธง สิทธิ์บ่ได้ธงอาจ สิทธิ์บ่ได้ประมาท ครูเห็นฮอยพ่อ สิทธิ์ก้มดูเห็นฮอยครู สิทธิ์ก้มกราบครูอับไต สิทธิ์บ่ได้อาบเหงื่อครู ขอพระพิษณุครูจงเสด็จลงมานั่งเทียมตนข้าพเจ้าอยู่ทุกบาท ขอให้คนทั้งหลาย ลือชาอำนาจเข้ามาขาบถวายไถ่เงินคำ โอมสิทธิ
Abhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā.
บ่ตกฝูงเงินตราให้มันไหลลงมาพอลาน บ่ตกฝูงสมบัติคาลานให้ไหลเข้าหลังโฮม โอมโสมติด Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassino modamānā āsuṃ. โอมวิษณุผู้หลวงเข้ามาอยู่จอมเกล้า โอมวิษณุผู้เฒ่าให้เข้ามาอยู่จอมขวัญ คุณเนื้อเผือกเงินคุณพ่อให้เข้ามาค้ำ เงินคุณแม่ให้เข้ามาคูณ ให้เป็นมงคลลูกกับเต้า อย่าให้มีมารเข้ามาผจญ ให้ผู้คนมานิยมมักฮอปากต้านต่อ ให้สาวน้อยใหญ่หลงใหลฮักสุดใจยิ่งขนาด ให้มีอำนาจนางพญากินเมือง ให้เงินคำเงินกันมามากล้นด้วยอำนาจพระมนต์ ผู้จักสวดผู้ใจโอมเจ้าประสิทธิ์
Giriṃ gajavaraṃ Varaṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo
ขอให้คุณครูบาอาจารย์เจ้าจงเสด็จลงมา นิยมสมพร ทั้งพระพิษณุครูบาอาจารย์ก็ดี คุณศีลคุณธรรม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ในสถานที่แห่งนี้ก็ดี ทั่วสากลก็ดี จงเสด็จลงมา อวยพรชัยนิยมสมพรให้แก่วัตถุธรรม วัตถุมงคล และลูกศิษย์ลูกหา มีคนไหว้สี ที่มีรูปชื่อนามธรรม ขอให้มาปกปักรักษา เฮ็ดให้เห็นฤทธิ์เห็นเดช ดังครูกกครูเก๊าครูเหง้าครูปลายครูตายครูยังให้มาซอย ให้เป็นสักขีทิพยานให้เกิดบารมี เกิดสิ่งสิริมงคล แก่ลูกศิษย์ของข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ผู้ข้า แก่ผู้ที่มาร่วมงาน ขอให้คุณศีลคุณธรรม พระเดชพระคุณคุณครูบาอาจารย์ก็ดี ให้มาปกปักรักษา ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป ขอข้าเถิด ขอข้าเถิด สาธุ